ช่วงนี้กำลังออกเยอะเลยครับกับผักสาบหรือผักอีนูนของสวนท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับอันนี้เป็นผักสาบหรือผักอีนูนครับเปิดฉากเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าพูดไปตั้งนานมันคืออะไรผักสาบหรือผักอีนูนแล้วก็วันนี้เรามาอยู่ที่สวนของท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับบ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากที่ฤดูกาลหน้าหนาวยาวนานแต่พออากาศเริ่มอุ่นขึ้นเห็นไหมครับโอ้โห
ครับ ครับ แตก
ถล่มทลายนะท่านผู้ใหญ่เนาะ
แตกยอดออกดอกออกดอกทุกยอดครับ
ออกยอดออกดอกตามที่เห็นแบบเยอะมาก
ลูกลูกใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม ลูกใหญ่ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุด
น้ำหนักดี
คนก็มาเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า
ครับเยอะขึ้น
คือเป็นช่วงที่เขาออกเยอะเนาะ
ครับผม ครับออกเยอะ
อ่าท่านผู้ใหญ่ก็อัปเดตตลอดก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากศึกษาศึกษาดูงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่คณะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหมู่บ้านอะไรต่างๆ มาได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับ
มาได้เนาะมามามาทุกวันได้ไหมครับ
รัฐวิสาหกิจ ครับก็ขอให้แจ้งมาก่อนครับเป็นหมู่คณะเพื่อเราจะได้
รัฐวิสาหกิจ อ่า เราจะได้เตรียมการได้เนาะ
ครับผมแต่โดยปกติก็ ทั่วไปก็มาทุกวันอยู่แล้วครับก็มีแม่บ้านอยู่ตลอด
อืม ครับ แต่สำหรับบุคคลทั่วไปก็ก็มาได้ตลอด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเป็นอะไรก็สามารถที่จะติดต่อท่านผู้ใหญ่ก่อน
ครับผมบางทีมันต้องอธิบายการวิธีการดูแลรักษาการปลูกต่างๆก็
อ่า มาที่นี่
ครับ
เดินชิมได้เนาะ
เดินชิมได้
อย่างอย่างอย่างเช่นผมนี่เดินชิมไปแล้วหลายลูกยังไม่หมดเลยเนี่ย
ได้ความรู้ได้
อืม
แรงบันดาลใจครับ
อ่า มาเดินชิมได้ ผักสาบหรือผักอีนูนเป็นผักที่ ต้องอธิบายก่อนว่าตัวนี้จะเป็นผักผักป่า
ผักป่าหายากครับ
ผัก ผักป่าหายากแต่ท่านผู้ใหญ่ก็ไปคัดสายพันธุ์เอามาปลูก ก็ทดลองหลายๆแบบนะทั้งซื้อมาปลูกบ้างแต่สุดท้ายเจอสายพันธุ์นี้ที่มันออกดอกออกลูกทั้งปี
ครับผม สามารถทำให้ออกลูกได้ตลอดทั้งปีครับ
อืมออกลูกทั้งปีเลยครับเราก็จะเห็นว่ามีมีขายตลอดเนาะ
คือผัก ครับผมตลอด
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะครับ
เฉพาะผักสาบจะสี่ไร่กว่าครับ
เฉพาะผักสาบสี่ไร่มีทุเรียนด้วยนะครับ
ครับ ครับมีทุเรียนมี
อืม
ก็
อนาคต
ก็อาจจะครับอาจจะเป็นพื้นที่เกษตรผสมผสานนะแต่คือผสมผสานแบบ
อืม
หลายๆอย่าง
ครับ พอพอมาถึงที่นี่ก็อย่างที่บอกก็จะมาดูลักษณะการปลูกด้วยว่าปลูกยังไงทำเสาแบบไหนนั่นนู่นนี่
ครับผม ครับผม
คือมาถึงที่จะได้ความรู้จากท่านผู้ใหญ่อธิบายเลย
มีให้ดู ระยะการปลูกมีตั้งแต่สามคูณสาม หกคูณสี่ตัวนี้เนาะแล้วก็มีสี่คูณสี่ด้านนู้นครับก็
อืม อ๋อ
จะได้อธิบายรู้ว่า แต่ละพี่แต่ละพื้นที่ของ ทุกท่านนะอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
นั่นแหละจำกัดถ้าใครมีพื้นที่เยอะก็ปลูกห่างหน่อย ถ้ามีพื้นที่น้อยก็ปลูกถี่มันก็สามารถทำให้ ผลผลิตได้เพิ่มครับ
อืม ครับ
ก็นี่มันอยู่ที่เราบริหารจัดการ
อ่า สุดท้ายแล้วพอมาถึงท่านก็จะได้เห็นรูปแบบต่างๆ เพราะเวลาเขาปลูกเขาไม่ได้ปลูกแบบแบบเดียวกัน
ครับผม
มีแบบห่าง มีแบบชิด
ครับผมนั่นแหละ
มีแบบ อ่าที่เรียกว่ามันเป็นแบบปลูกนานๆไปทำไงจะให้ออกลูก
ครับ
ก็จะเป็นการทำเสาแล้วก็หลายๆอย่างเนาะวิธีการป้องกันพวกแมลงอะไรต่างๆ
ครับ
มาที่นี่ท่านจะได้ความรู้แล้วก็ได้ต้นพันธุ์ไปด้วย
ได้
ต้นพันธุ์ขายต้นเท่าไหร่นะครับ
ขายต้นละหนึ่งร้อยบาทครับซื้อห้าเราก็จะมีโปรโมชั่นแถมสองนะครับค่าส่งหนึ่งร้อยบาทสำหรับท่านที่สั่งออนไลน์นะครับสำหรับที่มา
อืม ครับ อืม
ซื้อหน้าสวนของเราก็จะมีลดพิเศษนะครับบางท่านเอามาเอาเป็น สิบห้าสิบอะไรอย่างนี้ก็จะมี
แถมให้ไปอ๋อเป็นแบบนั้นก็ก็เป็นแบบนั้น
ครับแถมให้ไปครับ อันนี้ก็ ครับผมเพราะว่า เป็นกิ่งพันธุ์ที่เราเพาะเองครับ
อืม
นั่นแหละก็
การันตีเนาะ
ครับผมการันตีว่าเป็นสายพันธุ์ที่ออกลูกแน่นอนครับครับผม
สายพันธุ์นี้แหละแต่บางพื้นที่อาจจะออกช้านานหน่อยเพราะว่าความสมบูรณ์แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ครับผมครับผม มันอยู่ที่เราบริหารจัดการด้วยครับแต่คือสายพันธุ์เขาน่ะ
อืม
ติดลูกแน่นอน
อืมโอเคครับที่นี่ครับบ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์โอ้ยยอดเขาออกไปตรงไหนนี่ดอกไล่ไปเรื่อยๆเลยโอ้โหเต็มเลย โอเคครับถ้าใครสนใจก็แวะมาที่ บ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับกับสวนผักสาบท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กินไม่